กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีสิพามาเก็บกระเทียมโทนพี่น้องพี่ พี่น้องพูนแมนเบิดจ้าเขียวๆพุ่นเป็นดงเบิดจ้าพุ่น ทั้งกีฬาอยู่พี่กับแมนจ้าพี่ ย้อนแสงว่าพี่พี่น้อง จ้าพี่น้อง มามาเก็บกันจ้าพี่น้อง เก็บกันเลยจ้าพี่น้อง ทิมมีดไปใส่อีกแล้วพี่น้อง กระเทียมโทน จ้าพี่น้อง งามๆจ้าพี่น้อง กระเทียมโทนพี่น้องเอาแต่งามๆ แม่นเบิดเด้อจ้าพี่น้อง กระเทียมโทนแต่ว่ากินมันสิคล้ายๆหัวหอมเด้อพี่น้องเด้อ จ้าแม่นหมดจ้า มาทั้งพี่พี่น้องงามๆใหญ่ๆจ้า หัวก็ออกพี่น้อง พี่ดอกไม่ได้ แม่นหมดเลยจ้ะนี่พูนพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปข้างในมัน ตรงนี้มันโดนแดดจ้าพี่น้อง เราไม่ได้ตรงนี้มันโดนแดดมันก็เลยใหญ่จ้าฝุ่นทั้งฝุ่นบ่ทันได้ใหญ่เพราะว่ามันอยู่หกเนาะ เพราะว่าเขาเข้ามาผิดบ่วันนี้ดอก ที่แท้บ่ผิดจ้าพี่น้อง จ้า มีคนมาตัดเอาอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่เห็นอยู่เห็นห้อยตัดจ้ะ นี่พี่น้องก็ดึงหัวออกมาให้น้ำพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าบ่อนุญาตให้เบิ่งเด้อจ้ะ บ่ให้ฉันเอาซ้ำนี้ไปเอาไปน้ำ หน่อยนึงให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะ มันเป็นกระเทียมโทนมันว่าเป็นดอกไม้เด้อพี่น้อง มีคลิปฝรั่งเฮ็ดอยู่จ้ะ คลิปฝรั่งเยอรมันเพิ่นเฮ็ดอยู่ แซ่บพี่น้องมันหวานๆจั่วๆคือหยังตัว ไปกินกับก้อยกุ้งพี่น้อง แซ่บ กองไว้จ้ะ เก็บไปจ้ะพี่น้อง เห็นบ่หัวใหญ่มัน หัวพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะ ถือกล้องกล้องสั่นขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ฉันบ่อยากดึงเอาหัวมันไปนำพี่น้อง มื้อนั้นหมู่ปีก่อนนี่เนาะ หมู่ฉันจ้ะ ฝรั่งเขาเดีย มันบอกหวีเขาไม่อนุญาตให้เอาอั่น หัวมันมานะว่าซั่นว่า หัวมันจะเกิดอีกจ้าพี่น้อง เราก็จะได้เก็บกินอีกจ้า แดดดีมากเลยจ้าพี่น้องแดดดีแต่ยังหนาวอยู่จ้า จ้าพี่น้อง แซ่บต้องจนต้องมาเก็บอีกจ้าพี่น้อง แซ่บจ้าพี่น้อง จ้า เก็บพี่น้องเก็บพี่น้องมันก่อนจ้า แม่นหมดจ้าพี่น้องนี่ เอาแต่หัวใหญ่ๆอันน้อยๆบ่เอาจ้า อุ่นกีฬานั่งถ่าอยู่พุ่นจ้าพี่น้อง แม่นเบิด ชมป่ากระเทียมพี่น้อง เต็มเลยจ้า เจ้าสิเก็บหม้องใดพี่น้องพู้นแม่นหมดจ้า พู้นแม่นหมดเลย เป็นดงพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งดงดอกไม้นำจ้า โอ้พี่น้องบ่ใช้มีดตัด ดึงเอาแต่หัวมันแหมพี่น้อง เดี๋ยวสิถูกเขาเจ้าด่า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เอาหัวมัน จ้าพี่น้อง เก็บกำลังงามเลยพี่น้องอาทิตย์หน้าพอดีเลยจ้ะนี่ ดอกออกพร้อม จ้าพี่น้อง ยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยาวไปเลยจ้าพี่น้องเพียงงามๆเลยพี่น้องเบิ่งเพีย ตัดเอาพี่น้องตัดเอาจ้า อ่อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆจ้า พี่ละไปด้า ได้ประมาณส่ำนี้พอดีเนาะพี่น้องบ่ต้องเอาหัวมันแหม จ้าพี่น้อง เนี่ยพี่น้องกระเทียมป่ากำลังออกจ้า มันออกซ่าพี่น้องกระเทียมป่าหน่อย ได้บ่หลายจ้ะกระเทียมป่านี่กระเทียมป่าจ้ะ แล้วก็ พี่พี่น้องเป็นดงจ้ะ อันนี้ นี่ก็แม่นพี่น้องพี่ พี่พี่น้องแม่นหมดจ้ะ เป็นดงเลยพี่น้องเห็นบ่ ถ่ายรูปจักหน่อยนี่เนาะ จ้ะ เก็บจ้ะพี่น้อง เก็บเลยจ้ะ เก็บเลยพี่น้อง กีฬา come here กีฬากีฬา come here come here กีฬาเพิ่นเห็นคนพี่น้อง กีฬาเพิ่นเห็นคนกีฬากีฬา come here เพิ่นเห็นคนมานำหมาจ้ะพี่น้อง ตั้งกล้องเลยเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะพี่น้อง จ้ะ งามจ้ะพี่น้อง นี่แบะแบะเหล่าพี่น้องแบะเหล่า อันนี้ก็แบะเหล่าคือกันพี่น้องแต่ว่าคนละสายพันธุ์จ้ะ แต่เห็นทางคนไทยอันเดนมาร์กคนอื่นก็เทียมโทนเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ งามพี่น้อง อืมหอยคนมาตัดพี่น้องบักหลายเลยเมื่อกี้เข้าไปผิดทางพี่น้อง เข้าไปผิดทางมันก็เลยได้หน่อย ทางนี้หลาย เอ๊ะมันบางอันก็สิออกดอกจ้ะ บางอันก็สิออกดอก จ้ะประมาณนี้พี่น้อง เต็มเลยพี่น้องเอ้ย น้องคงจะเห็นอยู่ดอกนะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้จ้ะ กีฬาตากแดด เต็มเลยพี่น้องเพีย เก็บบ่ถือพี่น้องสิเอาอันใด <laughs> กระเทียมป่า จ้ะกระเทียมป่า จ้าพี่น้องงาม เก็บบ่ถูกพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แม่นเบิดพี่น้องพี่พี่ แม่นหมดจ้าพี่น้อง พูนยาวไปพุ่น แม่นหมดจ้า แม่นหมดเลย เจอพี่น้อง จับมีดผิดอีกแล้วพี่น้องเหยียบมีดบาดมือข่อย งามคักเนาะพี่น้องเนาะอ่อนๆจ้าพุ่นน่ะ เทียมโทนพี่น้องหัวมันจ้า หัวกระเทียมโทนพี่น้อง ตรงไหนถูกแดดมันก็หลายพี่น้องมันก็ใหญ่จ้าตรงไหนบ่ถูกแดดก็บ่ใหญ่ ดอกจ้า สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง เทียมโทนกระเทียมป่า โพดโพเนาะเมื่อกี้ เข้าไปทางพุ่นพี่น้องเอ๊ะเป็นหยังคือน้อยแถวซั่นเขาเจ้าถางถิ่มบ่ว่าซั่น ที่ ที่ไหนได้มาเข้าหม้องผิดพี่น้อง เข้าหม้องผิดจ้าพุ่น แม่นหมดจ้า กีฬากีฬาคอมเฮีย กีฬาคอมเฮีย คอมเฮีย พี่น้อง เต็มโอเคจ้า แม่นหมดพี่น้องพี่ พุ่น